มาเก็บคะน้าสิไปทำเมนูผัดคะน้ากุ้งกินจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ งามๆ ดอกบานๆ เดี๋ยวเก็บไปใส่แจกัน เอฟซีว่าป้ายุเก็บผักป่ามาแล้ว เอามาเฮ็ดอีหยังกิน ผักป่ากินได้อยู่บ่ นี่ อันนี้แกงเห็ดผึ้งรวมจ้า จะมีสิใส่ผักติ้วฝรั่งนะจ้า แทนผักติ้วบ้านเฮาหรือแทนใบบักขามอ่อน ผัดคะน้าฝรั่งกุ้ง แล้วก็ถั่วลันเตาฝรั่งนะจ้ะ อุ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว หิวข้าวแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคน มื้อนี้สิพาพี่น้องเอฟซีไปเลาะทุ่ง เก็บคะน้าฝรั่ง เก็บผักป่านะคะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงเช้าเยอรมันจ้า อากาศยามมื้อเช้าก็เย็นสบายสบายค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องไปเก็บผักป่านำกัน แมวกำลังส่องหาหยัง ส่องหาอาหารกัน บางเทื่อเขาก็จะเห็นหนูไหมจ้ะ หนูซิ่งนะ หนูตัวน้อยๆ นะ จะแล่นนำตามรั้วเนาะจ้ะ ป้ายุอยู่ชานเมืองเนาะจ้ะ บ่ได้อยู่ในตัวเมืองไหมคะ ถ้าจากบ้านป้ายุไปในตัวเมืองก็ปั่นจักรยานก็ประมาณ 10 นาทีนี่นะจ้ะ หรือบ่ถึง 10 นาทีนะจ้ะ นี่ทางนี้ก็จะเป็นทางออกทุ่งเนาะจ้ะ ออกทุ่งหรือทางลัดไปเมืองใกล้ๆ กันนั่นล่ะจ้ะเนาะ มันจะมีถนนทางหลังบ้านเนาะจ้ะ นอกเมืองก็จะเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นี่นะจ้ะ ไปพู้นก็จะมีมอเตอร์เวย์เนาะจ้ะ ทางหลวงนะคะ นี่ โอ้ เขาเจ้ายังบ่ทันได้มาตัดหญ้าอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ ยังบ่ทันได้มาตัดหญ้า เดี๋ยวจั่งไปเก็บถั่วลันเตาเนาะจ้ะ ไปเก็บคะน้าฝรั่งก่อน คะน้าฝรั่งเนี่ยก็นี่ ข้ามทางไปนี่แหละจ้ะ <laughs> ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นหม่องผักบุ้ง โอ้ หม่องผักขมฝรั่ง ผักขมไทยนั่น เขาเจ้ามาไถฮุดแล้วจ้ะ ไถฮุดทิ้งแล้ว กำลังงามงาม เบิ่งพี่น้องพุ้น เขาเจ้าไถฮุดแล้ว เบิ่งว่าสิได้คะน้าฝรั่งพอได้ไปกินบ่นะจ๊ะ นี่ค่ะ หม่องนี้ หม่องมาเก็บนะจ๊ะนี่ ไปลุยกันเลยพี่น้องมาเลย เก็บผักไปลวก มาเด้อพี่น้องเอฟซี เก็บผักป่านำกัน ผักป่าไปลวกกินกับป่นกับแจ่วนะจ๊ะ ผักคะน้าฝรั่ง โอ้ย เบิ่งบ้งเจาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ กำลังงามๆ เลย เสียอย่างเดียว อันบ้งเจาะ เก็บเอาดอกผักไปลวก จั่งซี้แหละจ้าพี่น้องเอ้ย ออกมาทุ่ง มีผักป่าให้ได้เก็บนะจ้า ป๊าด อันนี้ขึ้นสูงแล้ว ดอกได้อยู่ อันนี้ผักติ้วฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวเก็บผักติ้วฝรั่งไปใส่แกงเห็ด ผักติ้วฝรั่งนี่จะออกรสเปรี้ยวๆ คืออันผักติ้วบ้านเฮาล่ะจ้ะ โอ้ ได้ผักติ้วฝรั่งไปใส่แกงเห็ดแล้วนี่ สด ฮ้อนๆ เปรี้ยวๆ นะจ๊ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง มาเก็บผักนำกันจ้า โอ้ย เอาไปลวกนะจ๊ะ เฮ็ดแล้วก็สิเอาใบแก่ๆ ออกจ้ะพี่น้อง เอาใบแก่ๆ ออกนะจ๊ะ เอาไป ผักอันนี้เอาไปทำแกงอ่อม หรือเฮาสิเอาไปนั่นก็ได้เด้อจ้านี่ ไปลวก แต่ว่าป้ายุนี่ชอบกินลวกอันผักป่าจ้ะ ป้ายุว่าลวกผักป่านี่มันอร่อย <laughs> คล้ายๆ ผักหยังล่ะ คล้ายๆ ผักทั่วไปแหละ ออกดอกแล้วก็ ออกดอกแก่แล้วก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้เดินดูเลยเยอะเลยจ้ะ ข้างหลังป้ายุ หลายหลาย แต่ว่าเขาจะแก่แล้วนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เก็บแป๊บเดียว แต่ว่าพอแล้วจ้ะบัดนี้ บัดนี้สิหาเก็บผักคะน้าฝรั่งเนาะจ้ะ เก็บเอายอดอ่อนๆ นะจ๊ะ ป๊าด ตัวนี้ยังงามเลยพี่น้อง แต่ว่าป้ายุสิตัดเอาแต่ยอดแล้วจ้ะ เนี่ย เอายอดอ่อนๆ หม่องใดที่บ้งเจาะเฮาก็สิตัดออกนะจ๊ะ นี่ ตัวนี้แตกยอดงามเลย เอาใบออก เอาแต่ก้านนะจ๊ะ ใบก็บ้งเจาะแล้ว นี่ก็ได้ยอด ได้แต่นี่อีกแล้วนี่นะ อุ้ย มีแต่ต้นงามๆ แต่ว่าบ้งเจาะเยอะเลยพี่น้อง มาเก็บคะน้าสิไปทำเมนูอันผัดคะน้ากุ้งกินจ้ะพี่น้อง ป้ายุซื้อกุ้งมาอันตอนไปเที่ยว เที่ยวกับอันหมู่นะจ๊ะเนาะ ซื้อกุ้งมาตั้งเยอะเลยจ้ะ แช่ช่องฟรีซไว้ เก็บก่อนพี่น้อง บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าสิมาไถอีกเนาะจ้ะ เฮาต้องเก็บไปกินก่อน <laughs> ถ้าเก็บได้เยอะก็เอาไปตุนไว้ถ้ากินนานๆ นะจ้ะ เก็บไปแล้วก็ต้องไปล้างน้ำดีๆ เนาะจ้ะ ไปแช่น้ำก่อน เพราะว่ามีบ้งมีแมลงไหมคะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ อุ้ย หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ต้นน้อยๆ แต่ว่ามันบ้งเจาะเยอะเลยจ้ะ ยอดอ่อนๆ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย เก็บคะน้าฝรั่งกลางทุ่ง <laughs> นี่เขาจะขึ้นแซมหญ้าเนาะจ้ะ เห็นบ่ หญ้าก็งามงามเลย แต่เอางัวเอามาล่ามเนาะพี่น้อง คะน้ากับอันนี้ก็ได้เยอะแล้วจ้ะพี่น้อง สิไปเก็บถั่วลันเตา สงสัยถั่วลันเตาเขาก็ออกดอกออกฝักแล้วล่ะจ้ะ ป๊าด หลายคัก มาเด้อพี่น้องเอฟซี <laughs> มาเก็บผัก มาเอาผักไปกินจ้ะ ป้ายุบ่ได้มานานแล้วจ้ะ หม่องนี้เนาะ นานแล้วเด้ นึกว่าแม่นเพิ่นตัดหญ้าไปแล้วนะจ้ะ โอ้ย มีทั้งยอดทั้งดอกทั้งฝักเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยบัดนี้ ก็สิเก็บแต่พอไปกินนั่นล่ะจ้ะ อยู่เมืองนอกก็บ่อึด <laughs> ผักป่าเด้พี่น้อง ขอให้เฮารู้จักจ้ะ มันจะมีผักป่าหลากหลายชนิด เฮาสามารถเก็บกินได้นะจ้ะ แต่ก่อนสิเก็บกินก็ศึกษาก่อนนะเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ยอดงามๆ เลยนะพี่น้อง บ่ได้มาหม่องนี้โดนคักแล้ว งามๆ เลยบัดนี้ โอ้ย จักยอดจักดอกนะหั่น ได้ทั้งยอดทั้งดอกทั้งหมากพี่น้อง พุ้นน่ะ งามๆ นี่จ้ะ นี่ ดอกบานๆ เดี๋ยวเก็บไปใส่แจกัน งามค่ะพี่น้อง ดอกนี่สิเอามาใส่แจกันจ้ะ ดอกเขางามอยู่จ้ะ ก็จะล้างเลยจ้ะ หญ้าตั๊กแตนนี่เขาจะเก็บกันหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลี นี่คะน้า เดี๋ยวเอาแช่น้ำก่อนนะจ๊ะ แช่น้ำไว้จังซี่ละจ้ะเนาะ สักพักเดี๋ยวป้ายุจังสิล้างดีๆ แล้วเอาไปทำอาหารนะจ๊ะ แช่น้ำให้บ่งให้มันแล้งออก ส่วนผักอันนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวป้ายุก็สิ นี่ ก่อนสิไปทำอาหารเอาไปลวกเนาะ อีกป้ายุจะเอาไปลวกเนาะจ้ะ ลวกกินกับแจ่วกับส้มตำนั่นนะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ นี่ใบ นี่เนาะจ้ะ ใบจังซี่นะ ป้ายุก็สิลอกออกเนาะจ้ะ เพราะว่านี่ ถ้าใบอันแก่นี่เนาะจ้ะ หนามเขาจะนั่นไหมพี่น้องนี่ จะเป็นเหมือนหนามเป็นสากๆ เนาะจ้ะ ใบเขาจะสากนะ เขาก็สิเอาใบแก่ออกเนาะจ้ะ เอาใบออก นี่ ถ้าแก่เฮาก็สิลอกเปลือกเขาออกเนาะจ้ะ เวลาเฮาไปลวกแล้วเขาสินิ่มนุ่มอร่อยนะจ้ะเนาะ นี่ลอกจั่งซี้ แต่ถ้าอ่อนๆ เฮาบ่ลอกก็ได้จ้ะ เฮาลอกตั้งแต่อันนี้นะจ้ะ บางเขตบางพื้นที่ก็บ่มีเนาะ เอฟซีว่าป้ายุเก็บผักป่ามาแล้ว เอามาเฮ็ดอิหยังกิน ผักป่ากินได้อยู่บ่ กินได้เด้อจ้าเด้อ ผักที่ป้ายุเก็บมานี่ อันนี้แกงเห็ดผึ้งรวมจ้า จะมีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งหัวส้มเนาะจ้า แล้วก็สิใส่ผักติ้วฝรั่งเนาะจ้า แทนผักติ้วบ้านเฮาหรือแทนใบบักขามอ่อนจ้า รสจะออกเปรี้ยวหวาน โอ้ ออกเปรี้ยวๆ จ้า แล้วอีกเมนูหนึ่งเนาะจ้า นี่สิมาผัดคะน้าฝรั่งกุ้ง แล้วก็ถั่วลันเตาฝรั่งเนาะจ้า ถั่วลันเตาป่านะจ้า ป้ายุเลือกเอาฝักอ่อนๆ เพราะว่าฝักที่กำลังมีเมล็ดนี่เขาจะเหนียวเนาะจ้า อันนี้เหมาะสำหรับผัดเนาะจ้า อันที่อีกอันนึง อีกส่วนหนึ่งป้ายุสิเอาไว้ทำซุปถั่วลันเตาป่าเนาะจ้า นี่ก็จะกระเทียมพริกเนาะจ้า ผัดน้ำมันหอยนะจ้าพี่น้อง เมนูง่ายๆ เนาะจ้า กำลังเดือดลุกๆ ใส่ผักติ้วฝรั่งลงไป ซดน้ำฮ้อนออกเปรี้ยวๆ เด้อพี่น้องเอฟซีมากินข้าวนำกัน เฮ็ดให้ชม แต่ว่าบ่ได้กินให้ชมเด้อจ้าพี่น้องเด้อ จ้า เปรี้ยว แซ่บมากเลยจ้ะพี่น้อง จะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ นัวๆ นะจ๊ะ แซ่บอีหลี ผักติ้วฝรั่งนี่กินกับลาบก็แซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ กินกับลาบ กินกับลาบนี่สุดยอดเลยล่ะจ้ะ เฮาเอามาต้มปลานั่นสิ แทนผักติ้วบ้านเฮาได้นะจ๊ะ ความเปรี้ยวก็พอแล้วจ้ะ เมื่อกี้เอาพริกลงไป ลืมเปิดกล้องอีกแล้ว คะน้าลงไป ผัดง่ายๆ จ้ะพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อยนะจ๊ะ ก็จะปิดฝานะจ๊ะ เพื่อให้ผักเขียวสวยงามนะจ๊ะ ปิดฝาให้ผักสลดแล้วจั่งสิใส่กุ้งแล้วก็ปรุงเลยจ้ะ ผัก เห็นไหมคะ ผักเริ่มสลดแล้ว เฮาก็ปรุงเลยจ้ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาจ้ะ จะใส่ทีหลังก็คือกุ้งนี่นึ่งมาสุกแล้วเนาะจ้ะ บ่แม่นกุ้งสดนะจ๊ะ ถ้ากุ้งสดเราก็ต้องผัดกุ้งก่อนนะจ๊ะ ใส่กุ้งลงไปเลย วิธีผัดคะน้าให้สีสวยน่ากิน เราบ่ต้องเอาไปลวกก่อนนะจ๊ะ ผัดวิธีนี้นะจ๊ะ ปิดฝาให้ผักสลดแล้วเราก็มาปรุงนะจ๊ะ นี่ แต่แนวแซ่บๆ เลยจ้ะบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาแซ่บนำกัน แต่บ่ได้กินให้ชมเด้อจ้า ไปเก็บผักป่ามาแล้วก็เลยมาทำเมนูให้ชมเด้อจ้าพี่น้อง อุ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ เลยจ้าพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว หิวข้าวแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดแหน่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ อุ้ย เป็นตาแซ่บคักบ่จ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกๆ คอมเมนต์เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า